กลัวมาก
วันก่อนอคุณหมอจากโรงพยาบาลกรุงเทพเนาะมีโอกาสได้มาให้ข้อมูลแล้วก็ฟ้าเป็นคนสัมภาษณ์ท่านเองนะคะ
ๆอืม
ก็คุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ คนเราอ่ะมันสามารถเป็นไข้เลือดออกกี่ครั้งก็ได้นะพี่จิม
อ๋อเป็นแล้วเป็นอีก
เป็นแล้วเป็นอีกได้เป็นแล้วเป็นอีกได้แล้วมันจะไม่เหมือนกับพวกอีสุกอีใสที่แบบอ่ะ
เป็นครั้งเดียว
เป็นครั้งเดียวไข้
อ๋อมีภูมิร่างกายมีภูมิคุ้มกันเลยพอเป็นแล้ว
ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นไข้เลือดออกเนี่ย
อืม
เป็นครั้งแรก
อืม
เจ็บน้อยครั้งต่อไปเจ็บมากขึ้นครั้งต่อไปเจ็บมากขึ้น
อ๋อ ยิ่งหมายถึงว่าถ้าเป็นหลายๆครั้งก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้น
อะความรุนแรงของใช่ค่ะความรุนแรงของโรคมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคุณหมอบอกเลยว่าถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ไปฉีดวัคซีน
โอ้นี่น่ากังวลนะ อืม อ๋อ
เพราะว่าไข้เลือดออกอ่ะ
ครับ
เป็นเป็นโรคที่รักษาค่อนข้าง ต้องดูอาการนานนะคะต้องดูอาการนานอันอันนี้ก็คือจากคุณหมอที่ฟ้าสัมภาษณ์รอบที่แล้วเนาะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเผื่อว่าใครยังไม่ได้ฟังนะคะ
อืมอืมอืม อืม
มันน่าสนใจนะคือมันก็เป็นความรู้ใหม่ของฟ้าหลังจากที่ได้สัมภาษณ์คุณหมอนะฟ้าก็คิดว่าเอ้ยเขาเป็นกันแค่ครั้งเดียวแล้วก็แล้วก็ไม่เป็นแล้วแต่ว่าจริงๆไม่ใช่แล้วคุณหมอบอกว่าสังเกตอาการนานมาก
อืม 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 กว่าจะเจอว่าเป็นไข้เลือดออก
ใช่ค่ะเพราะว่าอาการมันก็จะเหมือนไข้ทั่วไป
อืม ครับ
แล้วยิ่ง สมมุติว่าเราเกิดไปกินยาที่เป็นพวกแอสไพรินนะคะ
อืม
โอ้โหหนักเลยทีนี้อวัยวะข้างในก็คือ
เพราะว่าจะไม่รู้ว่าเป็นไข้เลือดออก
ใช่เราอาจจะคิดว่าเราแค่
เพราะว่ายามันก็จะลดไข้อยู่
ใช่ค่ะมันก็จะอันตรายนะเพราะฉะนั้นป้องกันได้
อืม ครับอืม ครับ
อ่ะ
อ่าง่ายๆก็คือวัคซีน
ป้องกันได้ วัคซีนอ่ะวัคซีนก่อนเลย
ฉีดปีละหนึ่งครั้ง
ปีละหนึ่งครั้งมีสองเข็มวัคซีนจะต้องฉีดสองเข็มนะคะ
อืม ครับอืม
ก็มีทุกฟ้าคิดว่าน่าจะมีให้บริการแล้วทุกโรงพยาบาลตอนนี้นะคะ
ครับครับ ก็ข้อมูลของ เอ ก็บอกว่าเอ่อการฉีดวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกเนี่ยสามารถลดนะครับอัตราการเข้าพักในโรงพยาบาลหรือการความรุนแรงของการป่วยหรือการเจ็บป่วยด้วยไข้เลือดออกได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่สูงมากเลยนะครับ
โอ้สูงมากอ่ะค่ะ
เออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อด้วยด้วยด้วยราคาของวัคซีนไข้เลือดออกที่ไม่ได้สูงมากเนี่ยถ้าเทียบกับการลดโอกาสการเจ็บป่วยและความรุนแรงเนี่ยพี่ว่ามัน
คุ้ม
มันคุ้มนะ
ใช่ปะ
มันมันเป็นเลยที่น่าน่าน่าที่จะเอาไปใช้นะครับ
จริงจริงจริงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใคร
อืม
สะดวกก็คือฉีดวัคซีนเอาไว้ก่อนเลยไม่ต้องลุ้น
<laughs> นะครับ เออนะครับ
ไม่ต้องลุ้นว่า <laughs> ฉันฉันเป็นอะไร
เออนะครับนะ
เออนะคะ
แล้วก็ฉีดวัคซีนไข้เลือดออกนี่ได้คะแนน Vitality ด้วยไหม
ได้ค่ะ
อ่าแล้วครับนะได้คะแนน Vitality เพิ่มด้วยนะนะครับแล้วก็ลดความเจ็บปวดแต่พี่ว่าที่สำคัญคือคือถ้ามันลดโอกาส
อ่า
แล้วก็ความรุนแรงเนี่ยเป็นอะไรที่พี่ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเหมาะสม
ใช่เพราะว่า
ป้องกันไว้ดีกว่า
ไข้เลือดออกคนหนึ่งอะสมมติว่าวันนี้ฟ้าป่วยเป็นไข้เลือดออกฟ้าไม่ได้นอนโรงพยาบาลวันสองวัน
อืมอืม โอ้
เหมือนหวัดนะคะ
โดยค่าเฉลี่ยนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ฟ้าต้องนอนประมาณนานหนึ่งสัปดาห์คุณหมอบอกเลยว่าถ้าเป็นเด็กเนี่ยอยู่ประมาณเจ็ดถึงสิบวันถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็คือขั้นต่ำก็คือเจ็ดวันก็คือตีว่าสัปดาห์หนึ่งมีแน่นอนแล้วก็
อืม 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 อืม
บางทีเราอาจจะ เสียค่าใช้จ่ายกับกับโรงพยาบาลในในเรื่องที่มันแบบ
ป้องกันได้
ใช่เราป้องกันได้อ่ะมันมันน่าเสียดายเพราะว่าการนอนโรงพยาบาลสิบคืนเนี่ยค่าใช้จ่ายมันไม่ใช่น้อยนะพี่จิม
นะครับ อ่านะครับ ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าวันก่อนที่เป็นหวัดนอนไปสองคืนก็ <laughs> สามหมื่นกว่าบาทนะคะเพื่อนๆเอออันนี้ก็คืออยากจะแชร์ให้ฟังจริงๆก็อยากจะให้ป้องกัน
<laughs> เออนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเอ่อครอบครัวที่มีเด็กเล็ก อันนี้คำแนะนำเลยนะครับว่ายังไงก็ตามก็ต้องแนะนำว่าควรจะฉีดนะครับเอ่อเด็กฉีดได้ก็คือสี่ปี
ใช่ใช่ค่ะ สี่ขวบ
อ่าสี่ขวบขึ้นไปนะครับถึงหกสิบปีก็เอ่อเป็นเป็นอายุที่เหมาะสมที่ควรจะฉีดวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกนะครับเพิ่มมา
ใช่ใช่ค่ะ ขึ้นไป ใช่ส่วนเด็กที่ต่ำกว่าสี่ขวบก็อาจจะแบบอ่าให้นอนในมุ้งหรือว่า
อ่านะครับ
หลีกเลี่ยงการที่ที่จะเข้าไป ในที่ที่ยุงมันชุมอะค่ะพี่
อืมนะครับ
อ่าลดการเขาเรียกอะไรบางทีกระถางต้นไม้ที่บ้านเราที่ที่ที่น้ำมันขังแฉะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะคว่ำนิดนึงหรือว่ามีฝาปิดนิดนึงนะคะไม่ให้ยุงมันไปวางไข่
อ่าครับ อืมครับ ครับ อืม อืม ครับ
นะคะ
ก็บางทีรอบๆบ้านเนี่ยเราอาจจะมีต้นไม้และมีเด็กเล็ก่ในบ้านอันนี้อาจจะต้องต้องระมัดระวังเลยนะ
ใช ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนโรค โลกร้อน
อ่าเราต้องปลูกต้นไม้เนี่ย
<laughs> เราต้องปลูกต้นไม้แต่เราต้องดูแลนะคะเพื่อนๆอ่ะ
<laughs> เออปลูกไปแล้วก็ต้องดูแลนะครับนะเออนะครับมันก็มาพร้อมกันนะ
เออปลูกแล้วก็ต้องดูแลนะคะ ใช่คุณหมอ
<laughs> เดี๋ยวการบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดจะจะมาระวังเรื่องไข้เลือดออกก็ไม่ต้องปลูกต้นไม้หรือไง
<laughs> เอ๊ยยังไง เมื่อกี้บอกว่าให้จะปลูกต้นไม้นะ
<laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับนะ
<laughs> อ่านั่นแหละนะคะป้องกันได้นะคะหรือแม้กระทั่งในแจกันดอกไม้อ่ะ
<laughs> ครับ อืม
ก็ก็หมั่นเปลี่ยนน้ำบางทีแจกันที่เราใส่หน้าพระ อ่าเราอาจจะละเลยการเปลี่ยนน้ำก็เป็นไปได้เราอาจจะแค่แบบเออดึงดอกไม้ออกใส่เข้าไป
อืม ครับ อืม ครับ
ยุงมันอาจจะไปวางไข่ตรงนั้นได้นะคะซึ่งคุณหมอก็บอกว่ายุงอ่ะ
อืม อืม
มันมีหลายสายพันธุ์
ครับ
แล้วก็มันจะแต่ละสายพันธุ์มันก็จะมีความรุนแรงของโรคที่แตกต่างกันออกไป
อืม อืม
ด้วยแล้วเราก็ไม่ไม่รู้ว่ายุงพันธุ์อะไรมากัดเรานึกออกว่า นั่นแหละค่ะ
ยุงลายไหมยุงลายไหม
เป็นยุงลายค่ะแต่ว่ามันจะมีอยู่
อ่าเอายุงลายมีหลายสายพันธุ์อีกอืม
ใช่ยุงลายก็จะมีหลายสายพันธุ์ น้ำลายของยุงที่กัดเราเนี่ย
อืม
พอไปกัด พี่จิมสมมุติว่ายุงมันกัดฟ้านะ
ครับ
แล้วยุงไปกัดพี่จิมพี่จิมอาจจะมีโอกาสรับเชื้อมากกว่าฟ้า
อืม
ก็ได้เพราะว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายพี่จิมอาจจะไม่เท่าฟ้าก็ได้
อืมอืม ไม่เท่ากัน ใช่
มันมันไม่มีใครรู้เลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นป้องกันได้ไปฉีดวัคซีนก่อนเลยค่ะ
อืมครับนะครับเรื่องของไข้เลือดออกก็เป็นโรคข้อที่ต้องพึงระวัง
น่าเป็นห่วงนะ
นะครับนะจริงๆก็เป็นโรคที่ที่ป้องกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าราคาของการป้องกันเนี่ย มันถูก
ถูกกว่า
ราคาของการ
ของการรักษาเสมอ
รักษานะครับนะเพราะในมุมของแม้ว่าเราอยู่ในธุรกิจของประกันชีวิตเองเนี่ยเราก็อยากจะแนะนำให้ลูกค้าของเราทุกคนเนี่ยป้องกันดีกว่า
ค่ะ ใช่ป้องกันดีกว่า
<laughs> นะครับป้องกันดีกว่านะครับอย่าต้องใช้เลยนะครับ
ไปนอนอยู่โรงพยาบาลสิบวันมันไม่สนุกอ่ะเพื่อน
<laughs> ต่อให้มีวงเงินเหมาจ่ายมันก็ไม่ไม่โอเคอ่ะมันก็ไม่คุ้มหรอกครับนะเออ
ๆใช่เพราะอาหารโรงพยาบาลไม่อร่อยนะเพื่อนๆ <laughs> อยู่ที่บ้านดีกว่านะคะอ่าก็
<laughs> มันก็ไม่อร่อยต้องเสียบน้ำเกลือด้วยนะ
ใช่ลุกไปเข้าห้องน้ำอะไรมันก็ลำบากไปหมดอ่ะอ่าเนี่ยแล้วแล้วอย่างเงี้ยคนที่เคยเป็นไข้เลือดออกแล้วเนี่ยยังจำเป็นต้องฉีดอยู่ไหมคะพี่จิม
เออนะครับนะ ก็ต้องฉีดทุกปีไหม
ใช่
อ่านะครับวัคซีนเหมือนกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่
อ่า ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่าวัคซีนไข้เลือดออกนี่คงต้องฉีดทุกปี
ใช่เขาบอกว่าไข้เลือดออกนะคะสามารถติดซ้ำได้หลายครั้ง
อืม
อ่านี่ไงดังนั้นนะคะเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันโดยการที่จะรับวัคซีนทุกปีนะคะถ้าเป็นไปได้ก็คือนั่นแหละ
อืม ปีละหนึ่งครั้ง
ปีหนึ่งตีว่าสี่ห้าพันก็
ไอ้วัคซีนไข้เลือดออกไข้เลือดออกไม่ถึงสี่ห้าพันไหม
อาจจะถูก อ่าวันก่อนคุณหมอบอกว่าสี่พันเจ็ด
อ๋อแพงกว่าไข้หวัดใหญ่
สี่พันเจ็ดแพงกว่าค่ะแพงกว่าไข้หวัดใหญ่แต่ว่าแต่ว่าฟ้าก็คิดว่ามันจำเป็นและควรฉีด
อืมฮึ อืม อืม
อ่า
นะครับเพราะมีเพราะเอ่อการเสียชีวิตด้วยการป่วยด้วยไข้เลือดออกเนี่ยมีเยอะ
ใช่แล้วอาการอาการสังเกตของไข้เลือดออกนะคะก็
อ่า
เขาเรียกว่าวันก่อนคุณหมอก็ใช้คำนี้ค่ะ
ว่า
มีไข้สูงลอย สองถึงเจ็ดวัน
อืมสูงลอยคือ
ฟ้าก็ถามคุณหมอว่าไข้สูงลอยเป็นยังไงคะ
อืม
คุณหมอก็บอกว่าไข้จะสูงสูงต่ำต่ำสูงสูงต่ำต่ำ
อ๋อไข้ไข้ขึ้นขึ้นลงลง
แต่มันจะอยู่ประมาณสามแปด สามเก้า สามแปดสามเก้า
อืมไข้ไม่สูงมากแต่ว่าไม่ลง
อ่า ใช่แล้วก็แต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยก็คือจะสามเก้าขึ้นสามเก้าขึ้นจะร้องงอแงตัวจะ
อืม อ๋อ อื มอืมอืมอืม
เริ่มมีจ้ำในบางคน
ครับ
นะคะอันนี้ก็ลองสังเกตถ้าผิวหนังอ่ะเป็นจุดเลือดเล็กๆตามแขนตามตามตัวตามตามรักแร้
อืม อืม
หรือมีเลือดออกตามไรฟันอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแล้วมีอาการแบบ
ครับ ไอ้ถ้าถึงขั้นเป็นอย่างนั้นนี่ก็คือมันก็ชัดเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าคือแต่ละคนอ่ะมันเป็นไม่เหมือนกันค่ะพี่จิม
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นคุณคุณหมอถึงยังยังได้บอกว่าโรคนี้มันสังเกตยาก
อืม
แม้กระทั่งเด็กที่ป่วยแล้วไปนอนอยู่ในโรงพยาบาลแล้วเนี่ยคุณหมอก็ไม่สามารถที่จะเคาะได้วันนั้นเลยว่า
เป็นไข้เลือดออกไหมอ่า
นี่ไข้เลือดออกนะอ่ะ ไม่ไม่ได้นะเพื่อนๆต้องนอนอยู่อย่างนั้นอ่ะนอนนอนป่วยอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ครับ
สามสี่วันก่อนถึงจะทราบว่าเนี่ยคืออาการของไข้เลือดออกนะคะเพราะฉะนั้น
อืม อืมอันนี้คือความน่ากลัวของโรคนี้
ใช่โรคที่เราได้ยินบ่อยๆนี่ก็อันตรายนะไม่ใช่ว่า
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่า
<laughs>
เราจะมองข้ามได้นะคะบางทีเราคิดว่าเอ้ยมันไม่เป็นอะไรมากแต่ว่า
ใช่ อืม
คุณปอทฤษฎีก็เสียชีวิตกับไข้เลือดออกนะพี่จิม
อ๋ออ่าใช่ใช่
ในวัยแค่ตอนนั้น สามสิบหก สามสิบเจ็ดปีเองนะคะร่างกายแข็งแรงเตะบอลอ่ะ
อืม นะครับ อืม ครับก็เป็นโรคที่คุ้นเคยแต่ว่าความรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมในปัจจุบันนี้นะครับ
อืม ใช่ แล้วก็เนี่ยอาจจะมีภาวะแบบช็อกไปเลย
อืม อืม
ก็มีเหมือนกันนะคะโอ้
อืม
น่ากลัวนะคะก็ขอบคุณข้อมูลจากกรมควบคุมโรคแล้วก็ฝ่ายประกันสุขภาพของ
อืม
เอ ไอ เอ ด้วยนะคะ
ครับอ่านะครับนะ